ครับ เอาบาสลงมาครับ บาสลงมาเป็นแม่ยืนเซนเตอร์ฮาฟเลยครับสำหรับหวานเย็นครับ นานๆครับจะลงสักทีครับแม่บาสแล้วลูกนี้เปล่าครับ ข้ามแดนมาแล้วเล่นเร็วไม่ได้ครับในแดนตัวเองถึงจะเล่นเร็วได้ครับ เอาเรามาดูครับโอ้โห ฟรีคิกจังหวะนี้ครับ เป็นอะไรเบิร์ดครับ ซัดแล้วก็เหมือนจะเปิดมากกว่าแต่ว่าแม่ลูกนี้เพื่อนนี่มันย้อนหลังไปหมดครับ เปิดไม่เข้าด้านในครับมันย้อนออกมาด้านนอกครับ เพื่อนก็เลยต้องถอยตัวมาหม่งแล้วหม่งไม่โดนครับ เอปิกลูกนี้พลิกได้ครับทางขวาครับปิกโอ้โหจ่ายสวยครับต้าล็อกแล้วยังไงครับยิงเองครับลูกนี้ฉลับมาได้เตะมุมครับ เป็นเตะมุมทางด้านขวาอีกทีครับของหวานเย็นครับ จังหวะสุดท้ายยิงไปฉลับครับปิ๊กเปิดยัดเข้ามาต้า แล้วลูกนี้ผู้ตัดสินเป่านกหวีดให้ฟาวไปก่อนครับ บอลไม่ตรงจุดครับ ใช่แล้วดูครับ เบิร์ดโฟนี่ต้องพยายามทำเกมให้ได้ดีกว่าครึ่งแรกครับ ครึ่งแรกนี่ได้ประตูในช่วงท้ายเกมครับ ใช่แล้วไปครับปิ๊กโอ้โหไม่ดีซะแล้วครับ แล้วดูครับจังหวะนี้บอลยังไม่ออกครับปิ๊ก ย้อนมาเอาไม่ผ่านแล้วดูไก่ล็อกเข้าขวาสวยครับหลุดมาแล้วยิงโอ้โหป๋องครับ ซุปเปอร์เซฟแล้ว โอ้โหดูครับเรียบร้อยครับโอ้โห แม่บาสครับดูครับลงไปเต้นบีบอยในกรอบเขตโทษครับ ประตูไม่เอาแกเอาฮาครับบาสครับโอ้โห บอลมันอยู่เฉยๆก็ไปเหยียบล้มครับโอ้โหก้นตำเบ้าครับเจ็บก็เจ็บ ทั้งเจ็บทั้งอายครับบาสโอ้โหเซนนะฮะไปกันใหญ่แล้วครับหวานเย็นดูครับ โอ้โห เอาแล้วไล่มาเป็นสองประตูต่อห้าครับ แต่ก็ถือว่ายังนำอยู่หลายประตูเหมือนกันครับ บาส เอ เอโอ้โหชนเสาครับ ไอทัดครับ ทัดหรือเปล่าครับไม่น่าเอาทัดครับ ผู้ตัดสินให้เตะมุมครับแต่ด้านซ้ายครับ โอ้โหเสาสองเน่งเน่งโอ้โห แม่ไปเข้าด้านข้างตะข่ายครับจังหวะนี้ เล่นเร็วเลยครับ เปิด ไม่แทงครับจังหวะนี้ขวาแล้วโอ้โหไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้ โอ้ถือว่ายิงดีนะครับ
เฮ้ยบ้านนิ่งๆหน่อยนิ่งๆหน่อย ไม่ต้องยักหน้าโยนมาเลย
ถึงยาวครับ โอ้โห เอ้าแล้วโอ้โห แม่ป๋องเกือบทำประตูแล้วจังหวะนี้ โอ้โหเป็นเตะมุมเฉยเลยครับผู้สาวตูก็แม่ปัดออกหลังครับได้ลุ้นครับ
เฮ้ยไปไหน
เปิดไปเสาสองหม่งเช็ดเน่งๆโอ้โหแล้วดูครับปั๊มที่บอล แล้วจะสวนกลับอาร์เบิร์ตโฟนสามคนให้ทางขวาครับสวยครับไก่ ขวายิงโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับแม่นี่หาจังหวะได้ดีแล้วครับ แม่ตอนนี้เหมือนเบิร์ดโฟนเริ่มจะเห็นบ่อครับแม่เริ่มเอาปลามาตกกันแล้วครับตอนนี้ ดูครับ เปิดยาวมาก็เอ้าแล้วเข้าหรือเปล่าโอ้โหจนคานอีก ผู้รักษาประตูนี่แกเช็คยังไงครับแม่
โอ้พี่เจสิบบาทป่ะ
อะไรนะ
สิบบาทป่ะ พี่สมศักดิ์ตลาดบางแคต่อห้าลูกไม่เหรอ อะไรอะไรเองไม่เล่นเองไม่เล่นอย่าอย่าไอ้ตูดโคตรโคตรปอดเลย
ปั่นโค้งแล้วโอ้โห ปัดได้ครับผู้สาตู แม่ลูกนี้ถือว่ายังเห็นวิถีบอลแต่ไกลครับ เป็นแค่ corner kick เท่านั้นครับทางด้านขวาครับ ย้อนมาเอาโอ้ยแล้วโดนสวนกลับสามต่อสาม ล็อกไปได้ครับทางซ้ายครับอาร์มโจ ให้มาเน่งๆยิงตามน้ำติดเซฟอีกโอ้โหวันนี้ป๋องครับ แม่นี่เซฟสวยๆก็ถือว่าหลายลูกเหมือนกันครับ ถ้าไม่นับประตูที่เสียครับ
โอ้โหพี่มัดผมบอกให้ตรงหัวมันไม่ตรงโอ้โห เออตรงหัวมัน
เอ เอดูครับแม่สับซ้ายสับขวาอยู่เอข้ามฟากทางขวาครับ ตาจะชิ่งคืนเพื่อนไม่ได้โอ้โหแล้วมาครับเบิร์ดโฟนสวนแต่ละทีได้ลุ้นครับ ล็อกครับขวายิงแล้วปัดได้อีกแล้วครับป๋องครับโอ้โห แม่ป๋องก็ถือว่า ค่อนข้างนิ่งทีเดียวครับแม่เกมนี้ เอ เอหลอกเข้าในครับแล้วขวาครับ แว่ แว่ลูกนี้เปิดไม่ผ่านแล้วสวนอีกแล้วครับโอ้โห เบิร์ดโฟนนี่สวนเหนื่อยตรงสวนนี่แหละครับดูครับมาคนเดียว ให้มาทางซ้ายโจ แล้วโอ้โห เอ้า ช้าดูเสาตูไปก่อนครับ ตั้งเตะขึ้นมาครับ ดึงยาวเลยครับ เอาแล้วโหม่งผิดเหลี่ยมลูกนี้ ผู้สาวตูเคลียร์ทิ้งเลยครับไม่มีใครครับข้างหน้า ได้เป็นลูกทุ่มครับหวานเย็น ตา ตาให้มาแว่ โอ้แล้วช้าครับตาดูครับลูก โจ ไปดื้อๆเลยครับโจ เอาแล้วครับจี้เข้ามา ล็อกเข้าในไม่ได้แล้วไหลลูกนี้ ล็อกอีกทีนึง ยังไงครับข้างในมี แกจะจ่ายหรือเปล่าไก่ยิงโอ้โห ดูครับป๋องครับ ครึ่งหลังนี่เซฟอุตลุดเลยครับโอ้โหดูครับ ตูมไก่ทีหนึ่งโป่งทิ้งได้ครับบาสโอ้โห ยังบุกต่อครับสำหรับเบิร์ดโฟนครับ เสาสองเก็บได้ครับเบิร์ดโฟน ไก่โอ้โหลูกนี้ฝืนพยายามจะฝืนครับ เป็นบอลทุ่มครับ เอาโหดูครับบาสจะขอเปลี่ยนตัว ตูมไก่เอาแม่ลูกนี้ก็ยังโหม่งทิ้งได้ครับ เป็น corner kick โอ้โห บาสบาสไม่ไหวแล้วครับแม่ โอ้ บาสนี่ดูแล้วเดินหน้าเหลืองมาเลยครับ นานๆจะลงเต็มๆแล้วทีครับแม่ โอ้โหเสาสองก็ไม่ได้ครับหวานเย็น กลุ่มกันแน่นเลยครับ เบิร์ดปวดต้องการประตูที่สามแล้วตอนนี้ครับ เอ ตัดได้ครับโจ้เน่งเน่ง ยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบอีกแล้วครับ แม่โจ้กับตีดนี่ต้องบอกว่าโอกาสเยอะมากเลยครับสองคนนี้ครับ โอ้โหดูครับแล้วเอา ทางด้านแว่มาครับแล้วส่งตีครับลงไปครับ ทิ้งยาวขึ้นมาไม่ผ่านครับ ไก่ มองอยู่ครับดูครับจะส่งยังไงครับไก่ให้ทางซ้ายครับ โจ จะให้ทางนั้นเบิร์ดไม่ได้ครับแล้วดูบอลสุดท้ายออกไปแล้วครับ เราจะขอเปลี่ยนตัวโอ้โหมายืนรอนี่หลายคนเลยครับ ใครจะออกบอกเพื่อนเลยครับ ใครออกครับไม่มีใครออกเลยครับ แล้วดูครับพลิกแล้วครับเอมาแล้วครับสองคนครับหวานเย็น ไปต่อไม่ผ่านครับแล้วบอลสุดท้ายไปฉลับทางนั้นเอออกไปเองครับ เอาแล้วถูกขึ้นมาทางขวาครับตี ไปสุดเส้นแล้วไม่ผ่านเหมือนกันครับแล้วโอ้โห ออกหลังไปแล้วครับ เปิดมาแล้วเอ้าเน่งเน่งไม่ไม่ได้อีกปิ๊กดึงกลับมาครับ ปิ๊กโอ้ข้ามฟ้าสวยครับ โอ้โหเอ ออกหลังเอาข้ามไปก่อนแล้วครับจังหวะนี้ มงทิ้งขึ้นมาครับ ยังเป็นนะหวานเย็นครับได้ทุ่มทางขวาครับ เกมนี้กำลังจะเข้าสู่ช่วงเก้านาทีสุดท้ายครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับ ตาอย่างไงครับไม่รู้จะทุ่มให้ใครครับสั้นๆมาที่ติ เปิดข้ามฟ้ามาเต่าทางซ้ายครับ ปิ๊กปิ๊กเข้าขวาไม่ยิงเข้าซ้ายเอ้าโอ้โหดูครับ จะเป็นไพ่ยิงตามน้ำก็ไม่ตรงอีกก็จะขอเปลี่ยนตัวครับใครครับ เอาใครออกบอกเพื่อนครับ เอาแล้วดูครับ เอาจับได้ครับไก่ล็อกไม่ผ่านครับ เอาแล้วดูลูกนี้ไปชนกันครับโอ้โหดูครับเจ็บครับเตะทิ้งออกให้ครับหวานเย็น เออจังหวะผู้ตัดสินไม่ได้ให้ฟาวล์แต่ว่าลูกนี้ เตะทิ้งออกมาครับ เตะ ย้อนครับเตะ โอ้โหให้ลูกนี้ ไม่ดีครับ ทุ่มเร็วเลยครับ โจฝ่ามาไก่สวยครับลูกนี้หลุดแล้ว เน่งเน่งโอ้โหเรียบร้อยครับเอาแล้วครับดูครับเอาบอลกลับมาครับตั้งครับ สามประตูต่อห้าเอาแล้วตอนนี้ความห่างเริ่มจะกดดันทางด้านหวานเย็นได้เรื่อยๆแล้วครับ ทำเป็นเล่นครับมีไปเปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนตัวมาครับ โดนประตูที่สามไปตอนนี้เริ่มจะเปลี่ยนไม่ค่อยได้แล้วครับ เพราะถ้าเสียประตูที่สี่มานี่เวลาที่เหลืออยู่เต็มเต็มแน่นอนครับ เบิร์ดโฟนเริ่มจะมาแล้วครับดูครับโมเมนตัม ขออีกหนึ่งครับเพื่อจะเหลือหนึ่งประตูครับ อ้าวดักสวยครับหวานเย็นแล้วสวนกลับสามต่อสามครับเตะ เตะ โอ้โหแล้วไม่ฟาวสี่คนสี่ต่อสองครับ สี่ต่อสองให้ทางซ้ายครับตีบ ตีบไหลมายิงจับแล้ว โอ้โหไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับจังหวะนี้
เฮ้ยเดินออกมาเลยไอ้สองตัว
โอ้โหแล้วผู้รักษาประตูจุกครับ จังหวะเตะก็ไปนี่เต็มเต็มเลยครับ ไหวหรือเปล่าครับป๋องอ่ะยืนบิดขี้เกียจทีนึงครับ โอ้โหแล้วจะไปโชว์พึงทำไมครับ อ้าวโห แหมบิดขี้เกียจตั้งนานนึกว่าจะกลับมาไหวครับไม่ไหวครับโอ้โห เป็นลูกทุ่มครับเบิร์ดโฟนจัดเข้ามาเสาแรก กิมอาแล้วมาที่ติครับจะสวนกลับครับ ติไปแล้วครับ แล้วลูกนี้ไปกระแทกก่อนครับ จังหวะยังวิ่งไม่แซงครับลูกนี้ ถ้าวิ่งมาเสมอตัวแล้วถ้าวิ่งแซงไปได้ก็อาจจะไม่ฟาวแต่ว่านี่ยังวิ่งยังไม่แซงครับ เออก็ไปยิงด้านหลังครับก็กระแทกไปก่อนก็เลยเสียฟาวไปครับ เอาแล้วมาดูครับฟรีคิกของหวานเย็นครับ ติกับเอครับที่บอลครับ เอบอยโอ้โหแหมซัดลูกนี้ไม่เหมือนกับประตูที่ทำได้ครับ เส้นด้านในครับเส้นด้านในครับ เดินสั้นครับให้มาทางซ้ายเป็นเบิร์ด เบิร์ดยังไงครับไปทางตันแล้วครับดูครับแล้วเสียบอลด้วยหรือเปล่า จังหวะนี้ใหญ่กว่าครับ โอ้โหให้ย้อนหลังยังได้ครับเอ คราวนี้เหลี่ยมเนี่ยเสียเปรียบครับบางอยู่แล้วฟาวจนได้ครับโอ้โห ลูกนี้ ง่ายไปหน่อยครับ เปิดยาวมาก็ เล่นเร็วเลยครับ กิม ไอตัดมาสวยครับ เอขวางสนามโอ้โหแล้วพับอกให้ไกลเป็นเกือบจะดีครับแม่ต้า จริงๆถ้าปล่อยไปเลยเนี่ยเต่าไม่น่าจะทันครับ โอ้พักอกกลับมาเลยเกือบจะทันครับแม่ลูกนี้ย้อนหลังไปครับ จอร์จ ขอสั้นๆครับ โจให้มาที่ข้างหน้าไก่ พลิกสวยครับโจโหแล้วเพื่อนขยับ <laughs> โอ้โหนี่เจ้าตัวก็เซ็งเลยครับแม่จังหวะนี้ ถ้าขยับไปนี่หลุดแน่ครับทางขวานี่ว่างเลยครับ ทางเตะขึ้นมาแม่ทิ้งยาวเลยครับเอ ต้า ต้าบางอยู่แล้วโอ้โหไปยิงเองครับแม่ ซ้ายนี่กิมว่างอยู่ครับเมื่อสักครู่ อ๋อแล้วบอลติดเท้าครับไก่ เอาแล้วโจ้เสียบอลครับโดนสวนครับหวานเย็น ดึงกลับมาเอ โอ้ให้ไม่ผ่านอีกแล้วครับ เปิดจังหวะแรกไม่ผ่านอีกดูครับเอาไปเล่นยากครับแต่ว่ายังถึงบอลก่อนครับ โดนกระแทกฟาวครับมาลูกนี้ เป็นกระแทกจากด้านหลังครับ เอาแล้วมาดูครับฟรีคิกของทางด้าน เบิร์ดโฟนครับในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ถ้าได้ประตูที่สี่มายังพอมีลุ้นครับ ฟรีคิกอะไรเบิร์ดยิงเองแล้วไม่ตรงกรอบครับมา โอ้โหต้องบอกว่าลูก ถ้าอยากจะกลับมานี่ต้องได้ประตูให้เร็วครับช่วงเวลาที่เหลืออยู่เหลือไม่มากครับเวลานี่นับถอยหลังลงไปเรื่อยๆครับ เอ้าแล้วผู้ประตู ไปตบลูกนี้ โจ โจแม่บางอยู่แล้วเบิร์ดเตะทิ้งมาเอาเข้าทางครับไก่ แล้วฟาครับกิมแม่ลูกนี้ง่ายไปหน่อยครับ พยายามจะไปอ้อมแล้วครับแต่ว่าอ้อมแล้วมันไม่ถึงครับ ผู้ตัดสินมองว่าไปเข้าด้านหลังครับ แหมแล้วดูครับ ฟรีคิกของเบิร์ดโฟนครับอยู่ที่บอลนี่เป็นทางด้านเบิร์ดครับ วิ่งมาเปิดอีกทีหนึ่งแล้วคราวนี้ไม่ผ่านหวานเย็นสวนกลับครับเอทางขวาครับอาแล้ววิ่ง ซ้ายครับติ ขึ้นมาสามครับ ติ ล็อกเยอะเกินครับโอ้โห แล้วเบิร์ดโฟนจะสวนกลับเอ้าไปหลอกล่ออยู่แล้วเพื่อนไม่ใครจับครับ เบิร์ด ยัดมาสวยอารับตีข้างในมีครับไก่ ไปจับบอลแรกไม่ดีครับแล้วตุกิมเปียกโอ้โหบังมิดเลยครับ เตะ โอ้โหดีไปเองครับ โยกเข้าในเอาช้าเกินยังได้หรือเปล่าจังหวะนี้คืนกลับมาตั้งกันได้ครับแล้วเปิดยาวครับ โอ้โหเปิดไม่ดีครับลูกนี้แม่เข้าสองครับ เวลาตอนนี้อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับ ไปทิ้งครับ เป็นบอลทุ่มครับของเบิร์ดโฟนครับ ทุ่มยัดขึ้นมาเบิร์ดโอ้โหจับบอลแรกไม่ดีครับ ทดเวลาบาดเจ็บแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับ นำอยู่ห้าประตูต่อสามครับสำหรับหวานเย็น เตะ เอาไปนั่งโจ้ครับ โอ้โหเพื่อนเอายังทันหรือเปล่าดูกันทางซ้ายครับ ยังทันครับ ไอ้ย้อนมาไก่ล็อกสวยแล้วจังหวะนี้ฝืนไปต่อยิงโอ้โหชนคานครับ ล็อกเข้ามาทางขวาโจ้ ล็อกเข้าในมีสองเอ ติ ตีให้ทางขวาครับเป่า เป่าดูครับข้างหน้ามีกิมคนเดียวครับ ตาพลิกได้สวยครับ ตี โอ้โหยิงไปชนคาน แล้วดูจังหวะสวนกลับครับ แหมไม่ผ่านบอยเหมือนกันครับ อยากได้เป็นลูกทุ่มครับอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับหนึ่งนาทีครับ เลี้ยงเยอะไปหน่อยแล้วตูสวนกลับโอ้โหมาเป็นแผงครับหวานเย็น ไหลแล้วเน่งๆจิ้มไปเรียบร้อยจนได้ครับ โอ้โห มาดีนี่สามสี่คนต่อหนึ่งครับโอ้โหกองหลังนี่เซ็งเลยครับ กองหลังของเบิร์ดโฟนนี่เอาเป็น เฟซบุ๊ก นี่บอกว่าผมนี่เซ็งเลยครับ <laughs> ก็จังหวะเติมกันขึ้นไปเยอะครับแต่ว่าไปเสียบอลในแดนหน้าแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับเชิญเลยครับทั้งเบิร์ดโฟนแล้วก็หวานเย็นครับเชิญที่กลางสนามก่อนครับ ก็เดี๋ยวยังไงก่อนเริ่มเกมแล้วก็หลังจบเกมครับเดินจับไม้จับมือกันด้วยครับว่าบางทีผลงานอาจจะไม่เป็นดั่งใจครับแต่ก็หลังจบเกมครับเดินจับไม้จับมือครับขอโทษกันครับ จังหวะกระทบกระทั่งกันบ้างในเกมนี้เป็น